องลิ่มสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไปปุ๋ยตรากระต่ายปุ๋ยที่ชาวไร่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งในใจชัวร์เดะเดะ มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตทุกจุดหมายมีความหมายมากกว่าเดิม แว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย เกสรน้ำมันพืชคุณภาพเกสรจุดเริ่มต้นของความอร่อย
สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่สองนะคะอยู่กับคุณพุทธอภิวรรณดิฉันธนันนภัทรค่ะ
คุณผู้ชมครับสรุปแล้วในคดีของเจ๊แดงหรือคุณอนัญญาบุญปากดีนี่นะครับที่เราติดตามกันมาเพราะว่าไปเจอร่างของเจ๊แดงวันที่สามครับ
อ้าวเด็กใครเข้าแล้วกดไลค์กดใจหน่อยแล้ว
กิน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  เมื่อไหร่พ่อจะกลับ
เฮ้ยโดดลูกพี่ปะเนี่ย
เดี๋ยวรอพ่ออยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกลับแล้วจ้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำธุระกับพี่เขา
ไปลูกลูกเอง ลูกเองลูกเองลูกเอง เฮ้ย
กลับบ้านที่เร็ว
ไปวัยรุ่น เลิกเล่ากลับบ้านไปหาลูกกันดีกว่าครับน่ารักขนาดเนี่ย
เวลาที่คุณซื้อรถมือสองแล้วตรวจเช็คไม่ดีคุณก็จะได้ ตัวปัญหาติดรถมาด้วย
จบปัญหาซื้อขายรถมือสอง
ที่คอซัม
รถทุกคันผ่านการตรวจเช็คหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดไม่เคยผ่านอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมหรือไฟไหม้ฟรีประกันคุณภาพรถหนึ่งปีเต็มรับประกันคืนเงินภายในห้าวันพร้อมบริการสินเชื่อจากพันธมิตรธนาคารชั้นนำ
ซื้อขายรถมือสองมั่นใจง่ายเหมือนนับหนึ่ง สองสาม
ให้งานซักเป็นเรื่องง่าย Attack ทรี ดี สูตรน้ำคู่แท้เครื่องซักผ้าพลังช่วยขจัดคราบและช่วยยับยั้งแบคทีเรียให้ผ้าสะอาดจริง
พร้อมเทคโนโลยี Real Time Anti-Bac ช่วยยับยั้งกลิ่นบนผ้าขณะใส่
คู่แท้เครื่องซักผ้าต้อง Attack ทรี ดี
สูตรน้ำ
เรารักสีผมของเรา แล้วก็ไม่กลัวผมเสีย ใหม่ Garnier Color Naturals ด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติสิบเท่า สีผมดูสวยเด่นชัดติดทนถึงสิบสัปดาห์ปิดผมขาวถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากแอมโมเนียจาก Garnier Color Naturals
วันนี้ขอดื่มแบบ fierce fierce
งั้นดื่มเซเลเฟียส เซเลฟูสจากบริษัท Power Shot คัดสรรวัตถุดิบ ยี่สิบสี่ ชนิด รวมมาให้แล้ว ซื้อเลย ใหม่เซเลฟูสจากบริษัท Power Shot แบบขวดมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราดผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วนไม่ซ้ำไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ยังไม่ตึงเลย
ฉีกตัวเองจากความวุ่นวายด้วยมอคโคนาทริโออเมริกาโน่ใหม่ แคลอรี่ต่ำ สดชื่น เต็มรสกาแฟ ดื่มด่ำ moment ความสุขนี้ที่มีแค่คุณเท่านั้น
เลย์แม็กซ์ Extra Crunch กลิ่นปูผัดผงกะหรี่ ความมันครั้งใหม่ กรอบแน่นกับแผ่นหยักใหม่สะใจทุกครั้งที่ เลย์แม็กซ์ Extra Crunch ธรรมดาโลกไม่มัน
นมที่กี้เลือกเพื่อลูกวัยเรียนรู้ ต้อง Hi-Q ยู เอช ที สูตรที่คิดมาอย่างดี กี้ปล่อยให้เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เจอเรื่องท้าทาย นม Hi-Q ยู เอช ที กี้ว่าใช่ ลูกก็ชอบ
ใหม่ Colgate Optic White โอ ทู มีอนู Active Oxygen Bubble ช่วยให้ฟันดูขาวยังอ่อนโยนใน สาม วัน
ถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่จัมโบ้ก็ไม่เหมือนกับเรา เขามีพลังเยอะกว่า หาของอร่อยได้เร็วกว่าใครด้วย เลือกเพดิกรี ครบคุณค่า ให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆ
เราเข้าใจในความต่าง ดูแลเขาด้วยเพชรดีกรี
การถกเถียง ไม่ใช่การทะเลาะ แต่คือบทสรุป เภสัช Advanced Whitening Serum บทสรุปสำหรับผิวหน้า ถามผิวหน้าคุณสิ ผิวหน้าคุณเท่านั้นที่รู้
ผมใส่ใจทุกก้าวของชีวิตเสริมด้วย Ensure อาหารสูตรครบถ้วนมีโปรตีน โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ ขอแนะนำ Ensure กลิ่นธัญพืช พร้อมใยอาหาร Ensure ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญ ผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
คำดีๆวันละคำวันนี้ สู้ๆ
คำนี้เลย โดโซะคำดีๆที่แม่เลือกให้ทำจากข้าวญี่ปุ่น อบไม่ทอด อะไร คำดีๆมีได้ทุกวัน
ว้าว กาแฟเขาช่อง ทรี in วัน สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเค เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ครบดีถูก ห้าจี
มือถือ ห้าจี รุ่นฮิต เริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครก็คว้าได้
เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
รีบซื้อเลยที่ ดี แท็ก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
มือถือ ห้าจี คุ้มจริงที่ ดี แท็ก
ปวดเมื่อยหลังไหล่
ใช้มาวิน
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยาตรามาวิน
ปวดเมื่อยต้นคอ
มาวิน มาวิน มาวิน
น้ำมันยาตรามาวิน
ผมอยากทำเพื่อตัวเองที่ดีในทุกวัน ดื่มเมจิไฮโปรตีน สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย ใหม่กลิ่นกล้วย สำหรับเขาที่อยากหุ่นดี ดูเท่ lean fit and firm เป็นพิเศษ ขอแนะนำ Smart Heart Go สูตร Fit and Firm อีกระดับของการดูแลเป็นพิเศษ เพราะเขาพิเศษสำหรับคุณ
เปลี่ยนทุกเส้นทางของคุณให้เร้าใจกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยี e-power ใหม่ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประสบการณ์ใหม่ คันนี้ใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
มันมีช่วงหนึ่งเลยที่ทำงานแล้วแบบมันมีจุดด่างดำอะค่ะ มันทำให้หน้าหมองอะจนวันที่ได้ร่วมงานกับ Eucerin ได้ลองคริสตัลเซรั่มสูตรใหม่เพราะมีไทอามิดอลเป็น brightening ช่วยลดจุดไม่กี่ week เองอะหน้าเราก็ glow ขึ้นเราเรื่องจุดด่างดำก็จางลงด้วยค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบ ปีเชลแจกครั้งใหญ่ให้เต็มแรง จะไปลุ้นขับรถปอร์เช่ หรือจะไปขี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Big Bike ไปรับทอง หรือไปรับบัตรเติมน้ำมัน แค่ไปเติมน้ำมันเชลก็ได้ลุ้น รีบเติม รีบส่งถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
สนับสนุนโดย ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน แผลสดแผลที่มีหนอง ใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน ใหม่ สีสเปรย์ เอ ที เอ็ม กันวาไนซ์ ทู อิน วัน ปกป้องทุกงานเหล็กจากสนิม น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาครับผู้ชมครับจำเรื่องน้องพรพิมลได้ไหมเอ่ย กับผู้ชายซึ่งมาหลอกว่าเป็นลีมินโฮ หลายท่านอาจจะลืมไปแล้วขอดูภาพเก่าหน่อยได้ไหมเปิดภาพเก่าตอนผัวกำลังปลอบประโลมน้องสัก